สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้จะพา มาดูกอไผ่นะครับ ไผ่นี่เป็น ไผ่บ้านนะครับไผ่บ้านนะครับ ประโยชน์ของกอไผ่ครับ ปลูกไว้ ไว้กินนอครับมีประโยชน์ ไผ่บ้านก็มีข้อเสียครับข้อเสียของไผ่บ้านก็คือ เป็นน้ำครับ น้ำแล้วก็รก นะครับ นอไม่ออกนะครับไม่มีนอเห็นไหมครับนอบ่มี นี่ครับนอ ช่วงนี้ช่วง เดือนมกรากุมภามีนาเดือนมีนาบ่ครับ เมษาก็บ่ออกพฤษภา ฝนตกนะครับถึงจะออกครับนี่ครับ ที่ผมลงนะครับ ผมจะมาลงเปรียบเทียบกับไผ่กิบซุงของผมผมปลูกไผ่กิบซุงนะครับ ไผ่อันนี้ผมไม่ได้ปลูกครับนี่ครับ เพราะว่าผมเคยปลูกอยู่มันรกครับมันมีหนาม นี่ครับแต่ว่าปลูกไว้ก็มีประโยชน์นะครับ ไผ่ บ้านนี่ประโยชน์ก็คือเอาไว้ สานกระตาครับงานจัดสารนะครับนี่ครับเพราะว่าลำสูงนะครับ เนื้อบางดีครับนี่ครับ เพราะว่า พาง่ายนะครับมันบ่หนาครับ คือลำมันสูงมันตรงนะครับ นี่ครับไม่เหมือนไผ่ กิมซุ่งไผ่นะครับมันหนาครับ คนก็เลยบ่นิยมไปจัดสารนะครับพายากครับว่าตามก็ใหญ่ครับ ไม่ไผ่บ้านนี่ตามันหน่อยครับ จะขอเสียคือว่ามันมีหนามครับนี่หนาม แล้วก็รก นะครับ แหนงหน่อไม้ก็มีครับนี่ครับแหนงหน่อไม้ครับ นานี่ครับ ไผ่บ้าน แถวบ้านผมเรียกไผ่บ้านครับนี่ครับ แหนง เอาไปแกงก็ได้ครับ นี่ครับ มาถ่ายน้ำทงให้ทงหน้าครับ ให้พี่น้องเบิ่ง เปรียบเทียบใส่กับไผ่ ที่ผมลงคลิปนะครับ ว่ามันออกบ่นะครับ ผมบ่ออกนะครับนี่ครับ อันนี้มันกอใหญ่เกินนะครับถ้าจะคล้องเขาตัดแต่งจับเจือนะครับ ลดน้ำแต่ว่ากินนอกับบ่แซ่บแล้วครับพี่น้องนี่ครับ เป็นยังคือบ่แซ่บนี่ครับมันเป็นเส้นครับ มันเป็นเส้นนะครับเส้นนะครับ ไม่เหมือนไผ่กิมซุ่งครับ ขันไผ่ ที่เขานิยมกินหน่อนะครับมันจะ ไม่มีเส้นอันนี้มันเป็นเส้นนะครับ นี่ครับ ของผมออกหลายหนอนะครับ ไผ่ผม นะครับ ใครชอบ ดูคลิปไผ่นะครับอยากดูวิธีทำให้ออกหน่อนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ที่คลิปผมนะครับ นี่ครับ ตัดก็ตัดยากครับนี่ครับ แต่ลำใหญ่ครับ ครับยาว ตาสีอ่อนครับพี่น้องเลยคนเอาโอ้สูงก็สูงลำก็ใหญ่ครับปลูกหลายปีครับ เป็นสามสิบปีห้าสิบปีครับกว่าจะได้กอใหญ่ขนาดนี้กอไผ่ครับ บางกอก็เป็นร้อยปีเลยครับ นี่ครับปลูกหลายปีก็ยิ่งลำใหญ่ครับ เจ้าของที่เขาว่ามันรกครับ เขาก็อยากตัดออก นะครับเพราะว่าแตกแหนงแตกนอ แตกออกมาเลยครับ ครับ มันมีน้ำครับ น้ำลายลก นี่นี่ครับเปรียบเทียบ ให้ดูกับไผ่ของผมนะครับ นี่ครับไม่มีหนอ หน้านี้ไม่ใช่หน้าหน่อไม้นะครับไม่ใช่หน้าฝนถ้าหน้าฝนนี่หน่อไม้จะออกเยอะ นี่ครับ พาดูรอบๆกอไผ่นะครับ นี่ก็ เป็นคลิปเกี่ยวกับไผ่นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ